อย่างโยที่พิธีมงคลนะครับเราไปเล่พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดระนองกันบ้างเนี่ยรวมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าขวาทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตะ มังกูลนะครับสิริวิบูลย์ราชกุมารนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครับ โดยเมื่อแรแต่ว่าที่ห้องประชุมคอสู้เจียงศูนย์ราชการระนองนะครับนายณฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับเป็นประธานในพิธีนะครับถวายพระกุศลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับนะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมนายกเล่ากาชาดรองผู้ว่าข้าราชการอัยการทหารตำรวจสถาบันการศึกษาองค์กรอิสระพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและประชาชนชาวจังหวัดระนองเข้ารวมกันครับ
โดยในพิธีค่ะประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นพระสงฆ์10 รูปให้สิ้นเจริญพระพุทธมนต์และถวายเครื่องไทยธรรมรวมถึงรวมพิธีตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน21 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่าค่ะได้รวมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคลและกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารค่ะวันที่ 29 เมษายน 2567 โดยพระองค์เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะอันนี้ก็หนึ่งกิจกรรมที่เป็นสิริมงคลแรกตะวานีนั่นเองนะคะ
ครับ